ต้องแข็งแรงมากๆนะคะจะเล่นลูกลักษณะนี้ได้ค่ะแล้วบอลเร็วต้องวิ่งที่จะไปตามตีให้ทันค่ะ
ชัชชุออนเสิร์ฟ เสิร์ฟจิ้มที่กบวิชา เด็กให้ลุกจากสามเมตรหลังอื้อหือ
ทั้งบอลรับนะคะแล้วก็โอ้โหตีลูกนี้ปั่นบอลไปที่มุมตรงค่ะ โอ้ต้องอาศัยประสบการณ์สูงมากนะคะแล้วก็ความแม่นยำค่ะ
ครับ รอครับรอเลยไม่ไปไหนเลยฮะ
ค่ะชมตั้งแต่อัชราพรนั้นยกบอลสูงนะคะทำให้เราเข้าตำแหน่งได้เร็วแล้วก็ตรงนี้นะคะทัดดาวมองเห็นการวิ่งแล้วนะคะของตัวเร็ว ยืนบล็อกตรงค่ะลูกนี้เดี่ยวๆเลยนะคะยอดเยี่ยมมากค่ะ โอ้หลังเราเหมือนเราเล่นขึ้นนิดนึงนะคะทำให้จังหวะเสีย
อืม
โอ้นิ่งจริงๆเลยค่ะลูกนี้นะคะ พรพันธ์นี่ เซตแบบ โอ้โหพิมพิชยาค่ะตีโดนปลาย นิ้ว
พอดีเป๊ะเลยครับให้กับอัชราพรตีฝังลงไปครับ
คนที่ลุ้นสุดน่าจะเป็น
อืมเครียดเลยครับแฟร์อักบัส
ค่ะ
ชัชชุออนเสิร์ฟ
เด็ดขาดด้วยค่ะกระโดด
เอเดเสิร์ฟมาครับพิรุธรับพรพันธ์ให้มาตรงนี้อัชราพรโอ้โห ตีหลบบล็อกฉีกเข้าไปในฝังสนิทเลยครับทีมไทยชนะไปอีกในเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสามครับ โอ้เล่นกันได้เด็ดขาดมากครับบอลหัวเสาวันนี้ สำหรับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ต้องขอบคุณเบอร์
ไม่ได้มีคนขึ้นเลยนะคะทัดดาวพยายามจะขึ้นแต่ช้าช้ากว่าจังหวะหนึ่งค่ะ บอลได้ดีเลยนะคะเนี่ยค่ะกระโดดดักแล้วก็เซตออกไปนะคะเข้ามือทัดดาวเลยค่ะ
อัชราพรเสิร์ฟทีมไทยนำสิบต่อเจ็ด สติมัสรับไม่ถึงจะดีมากรุกจังหวะนี้ไทยยังงัดขึ้นไม่ได้ครับทัดดาวพรพันธ์ให้ไปที่ชัชชุออนตีใส่บล็อก
เผลอไปจับตัวบล็อกตัวเซฟนะคะ
อ่าครับวินุตเซตมาให้
เร็วนะของทีมชาติไทยค่ะลูกนี้ ตัวบล็อกมาทีมชาติไทยเนี่ยเปิดเกมรุกโต้กลับ
ก็ต้องมีการเตือนตอนตอนที่เรา รำกันเพลินเลยครับวันนี้ นี่ครับ ทางสมดานไทยรับกลับไปได้ยังงัดขึ้นไปได้อีกครั้งครับทัดดาวพรพันธ์ยกบอลโค้งมาแล้วพิมพิยาขึ้นตีติดบล็อกยังช่วยกันได้ดีครับแก้ไขข้ามไปก่อนครับทัดดาว พิมพิยาเข้าไปในสนามเลยครับเขาเลือกลุกจากสามเมตรหลังเอรุรับเข้ามือพรพันธ์แล้วมาที่หัวเสา ติดบล็อกครับจังหวะตีของอัจฉราพรให้ลุกจากสามเมตรกลาง
ครั้งที่สองนี้รอยืนรออยู่เลยนะคะสำหรับอัชราพรลูกนี้เนี่ยค่ะ โอ้โหเป็นการ
ยี่สิบต่อสิบเจ็ดครับอัจฉราพรคงยศ เสิร์ฟมาสติมัสรับแล้วบีต้องยอดตัวไป
เป็น